สวัสดีครับกลับมาพบกับ MaNeko Hobby นะฮะกับเกม Contra นะฮะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเอ่อ arcade นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโคตรเก่านะ ผมก็ไม่เคยเล่นครับ อันนี้ลองเล่นแบบครั้งแรกเลยฮะ นี่คืออะไรวะเนี่ย ปืนเลเซอร์ เฮ้ย เฮ้ย ปืน S เว้ยเฮ้ย โอ้ มา มา โอ้เฮ้ย เยอะว่ะ ศัตรูเยอะ เฮ้ย เฟรมตก มีเฟรมตกด้วย โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฟรมมันตกกับเวลาศัตรูแม่งมาเยอะๆ โอ้ย เชี่ย ตายเลย โอเค ยากอยู่เว้ย ปืนอะไรวะเนี่ย ปืน เอ็ม เหรอ เหมือนจะเป็นปืน ปืนกลฮะ เฮ้ย จะทำป้อมปืน โอเค อ่า เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย มันโดนป่าวะ อ๋อ ได้ได้ได้ ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว อ่า โอเค โอเค เออ อย่างงี้ง่ายหน่อย อ่า โอเค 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 ผ่านครับ ถือว่าเล่นครั้งแรกเลยนะ แบบ arcade นะครับ อ๋อ อ๋อ ต้องเดินก่อน มีงี้ด้วย ไม่เหมือนกับแฟมิคอมอ่ะ อ๋อ ต้องเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยฮะ เฮ้ย ไอ้เชี่ย ไม่ยิงไวจังวะ โอ้ ตาย ตายได้ไงอ่ะ งงว่ะ ตายงงๆเมื่อกี้ โอเค ไปต่อ ทำไมมันมีเวลาลดด้วยวะ เฮ้ย ไอ้ ไอ้แดง ไอ้แดง ไอ้เชี่ย มันไปแล้ว เอาแล้วผมจะมาให้มันทับทำไมวะเนี่ย โอเค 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 ไปต่อ อ่า อ่า ยิงไปเลย เฮ้ย ไอ้แดง ไอ้แดง อ่า ปืน S ปืน S โอเค เยี่ยม ยัง อันนี้ยิงเป้าไหนวะเนี่ย โอ้กระสุนแม่งโคตรไวอ่ะ ดูดิ มึงจะไวไปไหนวะเนี่ย เอาบอสเหรอ โอ้ยเหี้ยยิงมาอีก โคตรไวเลยอะ โอ้โห ยากว่ะ เฮ้ย บอสมาแล้ว โอ้ตอนนี้ โอเค โอเค อุ้ยโดดเต็มหัวกูเลย คอนอีกแล้ว ใครสมัยนั้นใครเล่นตัวเดียวจบผม เอ่อ เล่นเหรียญ เหรียญเดียวจบนี่ผมว่าแม่งโคตรเทพเลย เฮ้ยทำไมมันไวขึ้นวะ ไอ้ ไอ้ลูกตา โอ้ย แม่งไวขึ้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิดพวกเกมตู้สมัยก่อนน่ะคือถ้าเรายิ่งเล่นนานขึ้นน่ะ ความยากมันจะเพิ่มขึ้นฮะคือมันเหมือนแบบบังคับว่าเรา เราจะตายให้ตายให้ได้อะอะไรเงี้ย ยากจริง โอเคเฮ้ยเกิดอย่างนี้เหรอเนี่ย เอ่อมีปืนอะไรให้กูเก็บบ้างเนี่ยปืน อาร์ แล้วกูจะเก็บยังไงวะเนี่ยไม่ต้องเก็บกันแล้วแบบนั้นน่ะเฮ้ยตรงนั้นมีอันนึงนี่ อ่าโอเคเป็น F ไปครับ โอ้ยโหมึงมาโอ้ยโดน อันนี้ผมใส่เครดิตไปเยอะอยู่นะไม่รู้ว่ามันจะเพราะว่า มันจะเล่นได้กี่กี่คอนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะตอนนี้มันมันเพิ่มเครดิตไม่ได้ละ โอเค ฉากภาพใน arcade ก็จะสวยกว่าของเวอร์ชัน Famicom นะฮะสีสันอะไรเงี้ยก็จะดูสดใสกว่าเสียงอะไรพวกนี้ก็ดูน่าจะมีมิติมากกว่าด้วยมั้ง เฮ้ยก้อนหิน เยี่ยม ศูนย์ S มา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 เฮ้ยบอสเหรอ ต้องรีบจัดการนะก่อนที่จะตาย โอ้ยยิบไม่มันไวอย่างนี้วะเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่ไวเหลือเกิน โอ้แล้วพอยิงมันเยอะๆกระสุนไอ้เฟรมมันตกอ่ะเอาเฮ้ยไม่ได้เนี่ยคอนไม่ได้แล้วงงอ่ะ เออ อะไรวะผมว่าผมใส่เครดิตไปตั้งเยอะนะโอเคช่างมัน ก็ เล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะ <laughs> มันยากมากอ่ะโอ้สองคนผมว่าแม่งก็ยิ่งยิ่งตายห่านะโอเค โอเคครับขอตัดจบเท่านี้เลยก็แล้วกันนะไว้เจอกันคลิปใหม่ๆกันนะครับสวัสดีครับ